ถ้าเราไม่อยากจะพัง ถ้าเราอยากจะปัง เราจะต้องทำอย่างไร สิ่งที่หลายๆคนขาดหายไปนิสัยของคนไทยคือไม่มีการวางแผน ดังนั้นเดี๋ยวครูจะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากคอร์สที่ครูสอนนะคะ วางแผนธุรกิจธุรกิจคุณแบบ ซี อี โอ มาดูค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกให้ทบทวนให้อีกนิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่ทั้งคอร์ส แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สมมุติว่าคุณอยากจะไปสถานที่ที่หนึ่ง คุณอยากจะไปวัดต่างจังหวัด คุณอยากจะไปแบบที่อย่างปลอดภัย อย่างถูกต้อง อย่างชัดเจนไปอย่างถูกเป้าหมายตรงเป้าหมายที่คุณได้วางปักหมุดเอาไว้ว่าฉันจะเดินทางไปอยุธยา ฉันจะต้องผ่านซอยอะไรบ้าง ฉันจะต้อง ถ้าคุณทำการวางแผน คุณจะตรงไปที่อยุธยาอย่างไม่มีข้อผิดพลาด เพราะคุณจะรู้ล่วงหน้า ถ้าคุณมีการวางแผน จังหวัดนี้มันปิดถนนนะเว้ย มันไปไม่ได้ถนนมันซ่อม จริงไหม เหมือนกันกับชีวิตคุณ เหมือนกันกับธุรกิจของคุณ เหมือนกันกับโซเชียลมีเดียของคุณ เหมือนกันกับทุกๆอย่าง ถ้าคุณอยากจะไปให้มันถึงจุดหมาย ถ้าคุณอยากจะไป คุณก็ต้องทำการวางแผน ทีนี้เราจะวางแผนยังไง เดี๋ยวครูจะมาบอกลึกถึงเรื่อง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเป้าหมาย เอาอีกแล้วมาถึงเป้าหมาย มันสำคัญที่รัก เวลาเรายิงธนูถ้าเราไม่มีเป้าอ่ะ มันจะโดนไหม มันจะโดนไหม ก็ไม่โดนจริงไหม เวลาที่เราจะยิงธนูหรือเราจะยิงอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะแล้วถ้ามันไม่มีเป้ามันก็ไม่โดนใช่ไหม ดังนั้นนี่แหละสำคัญเราจึงจะต้องมีเป้าหมายป่ะ ดังนั้นเราก็ทำการเขียนเป้าหมายเลยค่ะ ว่าหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย เราต้องการที่จะคว้าอะไร แต่เรายังไม่ต้องไปไกลถึงหนึ่งปีแค่เขียนมาเฉยๆว่าหนึ่งปีเนี่ยเราต้องการอะไร อย่างเช่น อยากจะได้บ้าน อยากจะได้รถ อยากจะขายของได้ อยากจะมีธุรกิจเป็นส่วนตัว อยากจะทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ อยากจะจับเงินแสน จับเงินล้าน อะไรก็ว่าไปนะคะ นั่นคือเป้าหมายหนึ่งปีข้างหน้า อ่า ดังนั้นนะคะ ให้คุณจดเป้าหมายลงไป นี่คือแบบว่าเคล็ดลับเทคนิคที่โคตรสุดยอด อันนี้เอามาแค่น้ำจิ้มนะ แต่ถ้าอยากลงลึกนี่ไปเรียนคอร์สฟรีได้ แต่เอามาให้ดูเฉยๆ เอามาให้ดูก่อนนะจ๊ะ ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างค่ะพอเราเขียนไปแล้วใช่ไหมว่าโอเคนะ ปีหน้านะ ต้องการที่จะมีทำเงินได้หนึ่งล้านบาท สร้างโปรแกรม coaching นี่เอาตัวอย่างยกตัวอย่างของครูมาให้ตัวอย่างยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ผลิตคอร์สออนไลน์ เขียนหนังสือ แล้วก็พิมพ์ขาย ผลิตวิดีโอสักห้าสิบคลิป เออ เพิ่มคนติดตามสัก ห้าพัน คน อ่ะ โอเค คุณเขียนไปเลย รู้ไหมคะว่าที่ไอน์สไตน์เขาบอกว่า เอ่อ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นสองครั้ง ครั้งแรกเกิดในหัวเราใช่ไหม แล้วครั้งที่สองมันก็คือเกิดขึ้นจริง ฉะนั้นถ้าบอกว่าได้บ้าน อยากได้บ้านได้รถ ได้บ้าน บ้านกระต๊อบทำไงอ่ะ แล้วรถซาเล้งทำไงล่ะจ๊ะ เออ ดังนั้นต้องใส่ราคาไปด้วยนะคะ ไปหาข้อมูลเลยว่าบ้านหลังเนี้ยราคาเท่าไหร่ที่ฉันต้องการ เนี่ยมันมันขาดไปตรงนี้ ที่ทุกคนสอนให้เราเขียนเป้าหมาย เขียนเป้าหมาย เขียนเป้าหมาย แต่ไม่มีใครมาบอกเราว่าแล้ว step ที่เราจะต้องทำเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นมันมีอะไรบ้าง เราจะต้องตัวเราเองอ่ะจะต้องรู้ดีที่สุดว่าเราจะต้องแยกย่อยมันออกมามีอะไรบ้าง บอกเราจะทำเงินหนึ่งล้าน เราจะทำเงินหนึ่งแสน เราจะซื้อบ้านหลังใหม่ เราจะซื้อรถหลังใหม่ บ้านหลังใหม่ราคาเท่าไหร่ แล้วฉันจะต้องทำเงินได้เท่าไหร่ เขาถึงจะให้ฉันกู้ ยุคนี้คงไม่ให้กู้แล้วมั้งซื้อเงินสดไปเลย รถราคาเท่าไหร่ แล้วฉันจะต้องทำเงินเท่าไหร่ ฉันถึงจะได้ไฟแนนซ์แบบเนี้ย โนมันมันต้องมี step ของของมันไปอ่ะ แต่คือแบบทุกคนจะบอกแต่ว่าเขียนเป้าหมายนะ เขียนเป้าหมายนะ แล้ว step ล่ะ ใครๆก็เขียนได้ เขียนมาเลยได้เป็นสิบสิบข้อ แล้วอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีลูกทีม อยากมีนู่นมีนี่ ใส่รายละเอียดไป แล้วก็ใส่ step ใส่ขั้นตอนที่เราจะต้องทำนะคะ นี่เริ่มเริ่มกระบวนการการวิธีการปฏิบัติ วิธีการเอาจริงเอาจัง วิธีการลงมือทำอาทิตย์แรกบอกว่าโอเคต้องผลิตอีบุ๊กนะ แล้วก็สั่งพิมพ์อีบุ๊กนะ แล้วก็วางแผนโซเชียลมีเดียนะ อาทิตย์ต่อไปนะ ก็ต้องผลิตคอร์สตัดต่อนะ ผลิตคอร์สแต่งภาพนะ แล้วก็คอร์สอีบุ๊กนะ อย่างเช่นของพี่น้ำหวาน เฮ้ยอาทิตย์แรกนะ ถ้าฉันอยากจะมีลูกทีม อยากจะทำเงินได้ หกหมื่น คน อาทิตย์แรกนะ ฉันจะต้องเรียนรู้เรื่องการใช้โซเชียลมีเดีย ฉันจะต้องเรียนรู้เรื่องการสร้างคอนเทนต์ ฉันต้องเรียนรู้เรื่องการออกมาไลฟ์สดนะคะ อย่างใครบอกจะปิดการขายได้อาทิตย์ที่สอง ฉันจะต้องเรียนรู้เรื่องการปิดการขาย ฉันจะไปหาเรียนใน YouTube ฉันจะไปเรียนฟรีก่อน ฉันยังไม่เสียตังค์ว่ามันมีสอนเยอะแยะเรื่องการปิดการขาย เรื่องการโพสต์ เพื่อที่จะให้ปิดการขาย มันเป็นยังไง มาทักทายนะคะ สวัสดีนะคะ เออ แล้วก็อาทิตย์ที่สาม ฉันจะต้องเรียนรู้วิธีการตัดต่อ ถ้าฉันออกมาตัดต่อ ถ้าฉันออกมาทำคลิป ฉันจะสามารถปิดการขายได้ ฉันจะสามารถทำให้คนมาซื้อสินค้าฉันได้ อาทิตย์ที่สาม ฉันจะไปเรียนรู้เรื่องการตัดต่อ ฉันไปเรียนรู้เรื่องการทำคลิป นี่เห็นหรือยังที่รัก ตีมันเป็นอาทิตย์ เอาเราเอาแค่สามหัวข้อ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็มาวางแผนกระบวนการ ถ้าเราไม่วางแผน เราไม่วางกระบวนการ แล้วเราจะไปอย่างที่ครูบอกอ่ะ เราจะไปคิด เราจะไปแตะมันได้ยังไงเดือนละหกหมื่นแล้วพอครูบอกว่านี่นะที่รักจะต้องวางแผนนะ จะต้องมีการแผนจะจะแตะเงินหกหมื่นจะต้องมีอะไรบ้าง เอาเขียนไปซะเยอะเลย แต่พอเขียนไปเอากูจะเริ่มวันไหนแล้วทีนี้ จะเริ่มวันไหนจะเริ่มตรงไหนจะเริ่มยังไง นี่ไงขั้นตอนที่ครูบอก เอาแยกออกมาแค่สามหัวข้อที่มันคล้องจองกัน แบบนี้ที่รัก เก็ตไหมเนี่ยให้แบบให้ง่ายที่จับต้องได้สุดๆ นี่เอามาจากคอร์สฟรีมาให้ ถ้าใครมาดูย้อนหลังแล้วยังไม่ได้ไปเรียนคอร์สฟรี หรือใครไปเรียนแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำการบ้าน ไม่ได้ทำอะไรเลย รีบไปทำ ไม่งั้นน่ะจะพังนะจ๊ะ ถ้าอยากจะปังต้องทำ